สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้รายการสุกรีมีเรื่องเล่าก็จะมาเล่ากับท่านผู้ฟังเรื่องบ้านเอื้อมอารีนะครับบ้านเอื้อมอารีนั้นเป็นบ้านที่สร้างขึ้นอยู่ในมูลนิธิอาจารย์ Sugree Charoensook เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอื้อมนั้นเป็นชื่อของแม่ผมเองครับส่วนอารีนั้นเป็นชื่อของแม่ยายชื่อของอาจารย์ แม่ของอาจารย์อริยาเจริญสุขก็มารวมกันเป็น ห้องหรือบ้านเอื้อมอารีเพื่อให้มีความรู้สึกว่าบ้านเป็นบ้านที่อบอุ่นเป็นบ้านของแม่แล้วก็เป็นที่อบอุ่นของลูกหลานทั้งหลายนะครับบ้านเอื้อมอารีนั้นมีพื้นที่สำหรับ บรรจุคนได้ประมาณแปดสิบคน ถ้าเป็นที่ซ้อมของวงไทยซิมโฟนีออเคสตราก็ อาจจะเต็มวงพอดีถ้าเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆเป็น recital สองคนเนี่ยก็ มีมิตรรักแฟนเพลงได้สัก ห้าหกสิบ คน บ้านเอื้อมอารีก็เป็นพื้นที่สำหรับการแสดง เล็กๆนะครับวงเล็กๆวง duet โซโล่ วงเดี่ยว quintet quartet แล้วก็เป็นวงที่ซ้อมสำหรับวง chamber orchestra แล้วก็ใช้สำหรับวงไทยซิมโฟนีด้วย ทีนี้เมื่อ จัดการดนตรีแล้วเนี่ยการดนตรี มีบทบาทสำคัญเพราะว่านักดนตรีไม่มีที่จะซ้อม นักดนตรีไม่มีที่จะเล่นแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงที่อยากดูอะไรเล็กๆขนาดเล็กๆก็ไม่มีพื้นที่จะดูไม่รู้จะไปที่ไหนสำหรับบ้านเอื้อมอารีมีที่จอดรถประมาณแปดสิบสี่คันนะครับอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาเมื่อไหร่ก็ได้มาดูเมื่อไหร่ก็ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับบ้านเอื้อมอารีทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นส่วนใหญ่นะครับทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นยกตัวอย่างว่าวันที่สิบสี่มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ คุณอุสานภาวันนักเปียโนกับคุณกัลยาพงศธรนักฟลุตก็จะมาเล่น recital ฟลุตคอนแชร์โตในบทต่างๆนะครับก็ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงที่สนใจ ที่สนใจนะครับมาดูได้วันที่ยี่สิบแปดมกราคมวันอาทิตย์เหมือนกันสี่โมงเย็น ก็จะมีดรเอรินาคากาวะกับนักไวโอลินแคมลุงแชงซึ่งเขาเป็นนักไวโอลินที่มีชื่อเสียงชาวจีนที่มีสัญชาติเป็นคนเนเธอร์แลนด์นะครับก็จะจะมาเล่นที่บ้านเอื้อมอารี สำหรับการแสดงสี่โมงเย็นนั้นเพื่อว่าเด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายมาแล้วเนี่ยหนึ่งไม่ค่ำจนเกินไปดูคอนเสิร์ตเสร็จมีอาหารกินมีเกี๊ยวซ่ากินกลับบ้านได้ง่ายสะดวกกับทั้งพ่อแม่ลูกหลานปู่ย่าตายายขอบพระคุณครับ